สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมูมากับเมนูง่ายๆที่ทำกันได้ทุกบ้าน ที่สำคัญใช้วัตถุดิบหลักแค่สองอย่างก็ได้ไข่เบียดกุ้งฉ่ำๆกินกันแล้วจ้ะ เวลากินเจ๊หมูราดพริกน้ำปลารสแซ่บลงไปด้วย บอกเลยว่าฟินสุดๆ เดียนทำพริกน้ำปลาแบบใส่กระเทียมชิ้นใหญ่ให้ได้กัดแบบเต็มๆคำ ทำไข่แบบง่ายๆใส่กุ้งกรุบๆก่อน พอกุ้งสุกดีก็ใส่ไข่แดงฉ่ำๆลงไปได้เลย เจ๊หมูบอกเลยว่าทั้งง่ายและทั้งอร่อยมาก ไม่รอช้ากดแชร์สูตรแล้วไปเข้าครัวกันเลย มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเตรียมกุ้งกันก่อน นำกุ้งใส่ลงภาชนะ ล้างน้ำสะอาด ใช้มือช่วยทำความสะอาดได้เลยจ้ะ จากนั้นนำไม้จิ้มฟันงัดเส้นดำกลางหลังกุ้งออกได้เลย ปลอกหัวกุ้งทิ้งไป แล้วก็งัดเปลือกกุ้งจากด้านล่างขึ้นด้านบนเพื่อปอกเปลือกได้เลยจ้ะ เราก็จะได้กุ้งที่ปอกเปลือกเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะ นำไปพักไว้ก่อน ต่อที่วัตถุดิบต่อไป กระเทียมจีน ล้างน้ำปอกเปลือกให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาซอยเป็นชิ้นบางๆ เรียบร้อยแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะ มาต่อที่พริกจินดาเขียวแดง นำมาซอยเป็นชิ้นเท่าๆกันได้เลยจ้ะ เมื่อซอยจนหมดเรียบร้อยดี เตรียมไปทำพริกน้ำปลากันได้เลย ขั้นตอนการทำพริกน้ำปลา เทน้ำปลาลงในถ้วยผสม บีบมะนาวลงไป ใส่พริกที่หั่นไว้ กระเทียมจ้ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีก็เรียบร้อยแล้วพริกน้ำปลารสเด็ด เตรียมไปทอดไข่กันได้เลย ขั้นตอนการทอดไข่ เทน้ำมันลงในกระทะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วใส่ไข่ขาวลงไปก่อน รอจนไข่ขาวเริ่มสุกสักหน่อยนะจ๊ะ เมื่อไข่ขาวเริ่มสุกดีแล้ววางกุ้งลงไป มากน้อยตามชอบเลยนะ ปิดฝาทอดไปจนกุ้งสุกดี จากนั้นค่อยๆเทไข่แดงลงไปตรงกลาง เมื่อไข่เริ่มสุกสักเล็กน้อยก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ วางบนข้าวสวยร้อนๆได้เลย แค่นี้ก็ได้ไข่ดาวกุ้งฉ่ำๆไว้กินกับข้าวสวยแล้วนะ ทำง่ายๆใช้วัตถุดิบแค่สองอย่าง เด็กหอก็ทำได้ ราดพริกน้ำปลาไปยิ่งฟินเลยจ้ะ ทำตามเจ๊หมูได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะว่าชอบกันหรือเปล่าจ้าใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจ๊บยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ